สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้พาคุณมิ้มไปชมรถนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังความรู้สึกของคุณมิ้มกันค่ะ ว่าหลังจากที่ได้ชมรถมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็จริงๆนะคะก็คือชอบมากนะคะเพราะว่าเบื้องต้นนะคะรถคันนี้นะคะ มีความประหยัดน้ำมันนะคะเพราะว่าเป็นรถ Eco Car นะคะเครื่องยนต์1,200นะคะแล้วก็เบื้องต้นซึ่งเหมาะกับการใช้งานมากเพราะว่าก็คือต้องขับจากบ้านไปทำงานนะคะซึ่งระยะทางเนี่ยก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะแต่สะดวกตรงที่ประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็รู้สึกว่ารถนะคะรุ่นนี้ที่ทำมานะคะจะมีระบบของ
ค่ะ
Apple CarPlay นะคะที่สะดวกมากเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้ไปดูใช่ไหมคะพี่พึ่งจะเห็นในส่วนของตรงพวงมาลัยอะค่ะ
ค่ะ ใช่ อ๋อค่ะ
จะเป็น พวงมาลัยที่เป็นแบบ multifunction ใช่ไหมคะคือสามารถปรับอะไรได้ที่พวงมาลัยได้เลยคือสมัยก่อนเนี่ยจะเห็นจะมีระบบเนี้ยค่ะอยู่ในรถที่ราคาค่อนข้างแพงขึ้นนะคะแต่ว่าอันนี้แบบสะดวกมากเลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้ใช่ไหมคะที่พี่พึ่งอธิบายนะคะคือในกรณีถ้าเราขับรถนะคะแล้วก็รถเราเนี่ยนะคะคือเหมือนออกนอกเลนนะคะหรือเวลาเราง่วงอะค่ะก็คือมันจะมีสัญญาณเตือนด้วยใช่ไหมคะเป็นระบบที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะเพิ่งมีในตัวนี้เลยค่ะ
โอ้ดีมากเลยนะคะแล้วเบื้องต้นมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่พึ่งจากรุ่นเก่า
ค่ะ ก็ ก็จะมีระบบSafety Sense นะคะ อันนี้ก็คือตอนนี้โตโยต้ารองรับระบบนี้นะคะ ในหลายๆรุ่นที่เป็นรุ่นใหม่มาแล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะได้ดีไซน์ใหม่ตรงที่มีชุดตกแต่งพิเศษให้นะคะ ก็จะมีด้านข้างแล้วก็มีสปอยเลอร์ให้แล้วก็ชุดตกแต่งกันชนหน้าซึ่งตัวนี้มาคู่ตัวรถเลยพร้อมกับดีไซน์กระจังหน้าใหม่อย่างที่คุณมิ้มเห็นเมื่อกี้เนาะค่ะ
ใช่รู้สึกเหมือนสวยขึ้นนะคะพี่พึ่งเพราะว่าจากรุ่นเดิมนะคะมารุ่นใหม่รู้สึกโคมไฟอะไรก็เปลี่ยนใช่ไหมคะแล้วก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
คือสวยมากเลยนะคะแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าใช้มากๆเลยนะคะเพราะว่าเหมาะกับการใช้งานมากในชีวิตประจำวันนะคะชอบมากพี่พึ่ง
ค่ะ ได้ ค่ะ <chuckles> ค่ะแล้วก็วันนี้จองไปเลยไหมคะ
ได้ค่ะ
<chuckles> ค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวต้องขอบคุณคุณมิ้มด้วยนะคะที่วันนี้เสียสละเวลามาชมรถใหม่ของเราค่ะค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณพี่พึ่งมากนะคะที่ให้ความรู้ค่ะ
ค่ะ